สถานีตำรวจภูธรกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ภูมิใจเสนอ การซ้อมแผนเผชิญเหตุเพลิงไหม้ ก่อนซ้อมแผนเผชิญเหตุ ประชุมอบรม เตรียมความพร้อม กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำหนดขั้นตอน และแบ่งอำนาจหน้าที่รับผิดชอบให้แต่ละหน่วยงาน โดยจำลองเหตุการณ์เกิดเพลิงไหม้ชั้น 3 ภายในอาคารสถานีตำรวจภูธรกงไกรลาศ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเพลิงไหม้ จึงเข้าดับเพลิงเบื้องต้น แต่ไม่สามารถดับเพลิงได้ วิทยุสื่อสารแจ้งเหตุเพลิงไหม้ให้เจ้าหน้าที่ภายในอาคารและผู้บังคับบัญชาทราบ ให้เตรียมอพยพหนีไฟ และอพยพต้องขังในห้องควบคุมไปยังจุดรวมพล และแจ้งหน่วยดับเพลิง เพื่อเข้าระงับเพลิงไหม้จนกว่าเพลิงจะดับ เมื่ออพยพกำลังพลมายังจุดรวมพล ตรวจนับจำนวนคนออกมาจากอาคารครบหรือไม่ และมีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ รักษาสถานที่เกิดเหตุ รอพิสูจน์หลักฐาน มาตรวจสำรวจความเสียหาย รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ